บทที่ 141 ถูกสิงสู่ เมื่อมาถึงพื้นผิวโลก เขาเห็นศพอยู่ทุกหนทุกแห่งเลือดสีดำไหลนองเหมือนสายน้ำ ขณะที่แอนิเมชันก้าวเท้าลงบนพื้นดินที่ชื้นแฉะ กลิ่นเลือดก็แผดเผาเข้าปาก เขาเปิดไฟฉายส่องสำรวจไปทั่วบริเวณ แต่ไม่พบร่องรอยของวิญญาณร้ายหรือผู้เล่นที่เหลืออยู่เลย เกิดอะไรขึ้น ทำไมวิญญาณร้ายถึงหายไปหมด เขาสงสัยพลางเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง ระหว่างทางเขาพบศพวิญญาณร้ายนับพันหน้าตาอันน่าสะพรึงกลัวถูกเปิดเผยสู่อากาศดวงตาเบิกกว้าง จ้องมองความตายร่างกายมักจะแหลกเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นน้อย แอนิเมชันอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เขาไม่คาดคิดว่าผู้เล่นจะโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ เมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วเขากลับมีเมตตา หลังจากเดินมาได้ระยะหนึ่ง เขาก็หยุดลงสีหน้าแปลกๆ จมอยู่กับความคิด เขายังไม่เห็นวิญญาณร้ายหรือผู้เล่นแม้แต่คนเดียว แปลกจริงๆ วิญญาณร้ายทั้งหมดกลับบ้านไปแล้วหรือ ผู้เล่นทั้งหมดตายหมดแล้วหรือ ไม่ถ้าอย่างนั้นเฉินห่าวและคนอื่นๆ ตกอยู่ในอันตราย เราต้องตรวจสอบกับพวกเขาว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ แอนนิฮิเลชันเปิดรายการแชทขึ้นมา ส่งข้อความหาเฉินห่าวทันที ไม่กี่วินาทีหลังจากส่งข้อความเฉินห่าวตอบกลับว่าเรายังอยู่ในอุโมงค์ยังไม่เห็นวิญญาณร้ายกลับมาเลย ที่นี่ปลอดภัยดี เจ้าอยู่ไหน พวกเรากำลังจะไปหาเจ้า แอนนิฮิเลชันยิ่งสับสนมากขึ้นไปอีก ถ้าวิญญาณร้ายยังไม่กลับมา ทำไมพวกมันถึงหายไปหมด พวกมันเคยบุกเข้ามาบนพื้นก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้หายไปในพริบตา มันน่าแปลกจริงๆ สัญชาตญาณของเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องร้ายแรง เพื่อความปลอดภัยเขาจึงปฏิเสธข้อเสนอของเฉินห่าว ตัดสินใจไปสำรวจคนเดียว เฉินห่าวและคนอื่นๆไม่ได้มีเลเวลสูงเท่าเขา นับประสาอะไรกับผู้เล่นฝีมือดี ในสถานการณ์ปัจจุบัน หากพวกเขาเจอกับปัญหาใหญ่ พวกเขาจะกลายเป็นภาระส่งตัวเองไปสู่ความตาย พูดง่ายๆก็คือกลยุทธ์การเติบโตอย่างช้าๆ และมั่นคงนั้นเหมาะกับพวกเขาที่สุด แอนนิฮิเลชันออกเดินทางอีกครั้ง เพียงลำพังท่ามกลางหมอกดำที่ปกคลุมไปทั่ว ที่ราบกว้างใหญ่มืดมิด และเมื่อไม่มีไฟฉายเขาก็มองไม่เห็นเส้นทาง เขาเดินเตร่อย่างไร้จุดหมายไม่หวั่นไหวกับโอกาสที่จะหลงทาง ก่อนหน้านี้เขาได้ทำเครื่องหมายตำแหน่งของเฉินห่าวและคนอื่นๆไว้บนแผนที่ ทันใดนั้นเขาก็หยุดชะงักดวงตาเป็นประกายขณะมองไปในทิศทางหนึ่ง แสงริบหรี่จางๆ ปรากฏขึ้นเมื่อตั้งใจฟังเขาก็ได้ยินเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวบ่งบอกถึงการต่อสู้แอนานิฮิเลชันวิ่งไปในทิศทางนั้น ระยะห่างระหว่างพวกเขาใกล้เข้ามาจน กระทั่งเขามาถึงที่เกิดเหตุ สิ่งมีชีวิตที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา มันตัวใหญ่โตมีขาสี่ข้างกำยำลำตัวลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีดำหางหนา ปกคลุมด้วยหนามเรียวยาว อสูรปีศาจร้ายเลเวล 30 กลายพันธุ์จากวิญญาณร้ายที่ปนเปื้อนพลังปีศาจ นิสัยของมันดุร้ายและกระหายเลือด เปลวเพลิงปีศาจจะเผาผลาญทุกคนที่สัมผัสมัน ชินยูถือหอกไว้ที่หน้าอกพยายามใช้กรงเล็บอันแหลมคมประคองไว้ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งใบหน้าเปื้อน เลือดแววตาพร่ามัว การทำลายล้างหยุดลงครู่หนึ่งก่อน จะโจมตีอสูรปีศาจร้ายทันที เพื่อช่วยเหลือฉินหยู เขาปล่อยลูกธนูหลายดอกในครั้งเดียว ลูกธนูพุ่งทะลุอสูรร้ายเลือดสาดกระจายอสูรคำราม คำรามขณะร่วงลงสู่พื้น น้ำแข็งแผ่กระจายไปทั่วอสูรแช่แข็งร่าง จนกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็ง ในเวลาไม่ถึงวินาทีเปลวเพลิงปีศาจก็จุดไฟน้ำแข็งให้ลุกโชนกลายเป็นหมอก ชินอยู่หลบหนีและโจมตีสวนกลับอย่างรวดเร็ว สัตว์ร้ายเพิ่งจะลอยขึ้นจากพื้นแทบจะทรงตัวไม่อยู่ เมื่อฉินยูแทงหอกไปข้างหน้า พลังอันหาที่เปรียบมิได้พุ่งออกมาจากปลายหอกเหวี่ยงมันกลับขึ้นไปในอากาศ การทำลายล้างพุ่งผ่านฉินยูราวกับภูตผี กระโดดขึ้นยืนสายธนูของเขาถูกดึงออกจนสุดพลังวิญญาณถูกรวบรวมไว้เขาปล่อยลูกธนูราวกับอุกกาบาตพุ่งเข้าใส่สัตว์ร้ายทิ้งหลุมขนาดใหญ่ไว้บนพื้น ยังไม่ตายเหรอ ให้ข้าไปส่งเจ้า การทำลายล้างชักธนูออกจากฝักใบมีดสั้นที่เอวของเขาประกายแสงเย็นเฉียบตัดผ่านหมอกดำ เขากำด้ามหอกไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง พุ่งลงมาจากท้องฟ้าแทงกะโหลกของสัตว์ร้ายอย่างโหดเหี้ยม เลือดไหลนองไปทั่วร่างของสัตว์ร้าย สัตว์ร้ายดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง แต่ทันใดนั้นเงาของกริชก็โปรยปลายลงมาจากฟากฟ้า ทิ่มแทงลึกเข้าไปในร่างของมัน ทำให้มันหยุดนิ่งและดับพลังชีวิต ครู่ต่อมาฝนดาบก็หยุดลง อสูรร้ายถูกแทงราวกับเม่นเปลวเพลิง ปีศาจดับลง และมันหยุดหายใจใกล้ๆกันนั้น ดวงตาของฉินยูรีลงจ้องมองหยานเหมยอย่างเงียบเชียบ หยานเหมยดึงกริชออกจากหัวของอสูรร้ายเช็ดเลือดออกด้วยผ้า แล้วเก็บเข้าฝักเขาหันกลับมาสีหน้าเย็นชาจางหายไปพลางยิ้มและทักทายเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมฉินยูส่ายหน้าและพูดว่าเจ้าคือหยานเหมยหรือหยานเหมยตกตะลึงมีอะไรหรือไม่มีอะไรแค่ถามเฉยๆฉินยูนั่งไขว่ห้างและเริ่มรักษาบาดแผลแววตาประหลาดใจฉายวาบขึ้นในดวงตาของเหยียนเหมยเขาเหลือบมองฉินยูอีกสองครั้งอีกคนคือผู้ฝึกฝนน่าสนใจทีเดียวอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทั้งสองไม่ทันสังเกตคือขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้นก๊าซสีม่วงเข้มก็พวยพุ่งออกมาจากร่างของอสูรร้ายที่ตายแล้วเหยียนเหมยหันกลับไปและกำลังจะเก็บร่างของอสูรร้ายนั้นแต่เขากลับเห็นก๊าซพุ่งตรงมาทางเขาและรวมเข้ากับร่างของเขาโอ้ไม่นะสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความเจ็บปวดแสนสาหัสแล่นออกมาจากหัวอย่างกระทันหันเขาอดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงกับพื้นเอามือกุมหัวกรีดร้องขึ้นฟ้าชินอยู่ตื่นขึ้นมาและมองเหยียนเหมยอย่างว่างเปล่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเครื่องหมายตัวหนอนแอนิเมชันกรีดร้องเสียงแหลมแอนิเมชันกำศีรษะตัวเองไว้แน่นกระแทกลงกับพื้นก่อเกิดเป็นหลุมขนาดเล็กก๊าซปริศนาพวยพุ่งออกมาจากร่างอย่างช้าๆเสียงกรีดร้องก็หยุดลงทันทีเขาลดมือลงและเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาไม่ใช่สีน้ำตาลอีกต่อไปแต่กลับมืดมิดฉินยูจ้องมองแอนิเมชันด้วยความหวาดกลัวสัมผัสได้ถึงรัศมีแห่งความชั่วร้ายที่หาที่เปรียบมิได้และแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวจากตัวเขากำปืนสั่นเล็กน้อยพลางกระซิบเบาๆว่าแอนิเมชันคุณโอเคไหม แอนิเมชันลุกขึ้นยืนอย่างเซื่องซึมเขาหันไปมองฉินยูด้วยรอยยิ้มร้ายกาจเผยให้เห็นเขี้ยวสองซี่ยิ่งไปกว่านั้นรอยร้าวปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วดวงตาข้างหนึ่งส่งเสียงอ้อแอฉินยูชะงักความรู้สึกอันตรายพลุ่งพล่านขึ้นภายในเขากำลังจะวิ่งหนีแต่แอนิเมชันก็หายไปอย่างกระทันหันไม่ดีลมกระโชกแรงพัดผ่านใบหน้าของเขาแอนิเมชันปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าฉินอยู่ในทันทียิ้มกริ่มและปล่อยหมัดออกมาฉินยูรีบยกปืนขึ้นป้องกันตัวเองแต่เมื่อหมัดกระทบพื้นเสียงคลิกดังขึ้นหอกก็แตกออกเป็นสองท่อนบ้าเอ้ยแล้วยังไงต่อเขาอดสบถออกมาไม่ได้ความเจ็บปวดแล่นเข้ามาในอกร่างกายถูกพลังมหาศาลเหวี่ยงออกไปฉินอยู่กลิ้งตัวลงกับพื้นสองครั้งพ่นเลือดออกมาลุกขึ้นไม่ได้พลังทำลายล้างเคลื่อนตัวอย่างช้าช้าพลังปีศาจพลุ่งพล่านชุดป้องกันแก๊สพิษที่เขาสวมใส่หายไปหมอกดำพร้อมที่จะเคลื่อนไหวหมายจะกลืนกินเขาแต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือเมื่อหมอกดำสัมผัสกับพลังปีศาจมันเหมือนหนูเห็นแมวไม่กล้าเข้าใกล้พลังทำลายล้างหยุดอยู่ตรงหน้าฉินหยูก้มหน้าลงมองหน้ากันอย่างเงียบงันฉินหยูรู้สึกไร้เรี่ยวแรงและหลับตาลงด้วยความสิ้นหวังบทที่142นักสู้ผู้ทรงคุณวุฒิยันมี่ยกเท้าขึ้นเตรียมเตะทันใดนั้นก็เกิดเสียงอึกกระทึกครึกโครมดังมาจากระยะไกลพื้นดินระเบิดควันพวยพุ่งและวิญญาณร้ายก็พุ่งออกมาพวกมันนับพันปรากฏตัวขึ้นและเมื่อเห็นยันมี่พวกมันก็พุ่งเข้าใส่เขาอย่างบ้าคลั่งยันมี่ลดเท้าลงและหันหลังเดินเข้าหาวิญญาณร้ายพลังปีศาจในตัวเขาพลุ่งพล่านก่อตัวเป็นกรอบรอบกายเขาเดินด้วยมือเปล่าออร่าของเขาแข็งแกร่งขึ้นลวดลายประหลาดปรากฏขึ้นบนใบหน้าดวงตาบนหน้าผากเปล่งประกายแสงประหลาดวิญญาณร้ายตนแรกปรากฏตัวขึ้นกลางกรงเล็บอันแหลมคมออกโจมตียันมี่ยันมี่ยืนนิ่งการโจมตีปะทะกับกรอบปีศาจของเขาทำให้เขาไม่ได้รับอันตรายวิญญาณร้ายตัวนั้นหยุดนิ่งไป2วินาทีแววตาสับสนฉายวาบยันมี่จ้องมองมันรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเขี้ยวแหลมคมเผยออกมาเขาค่อยๆยกหมัดขึ้นฟาดไปที่หัวของอีกฝ่ายปังหัวของวิญญาณร้ายระเบิดออกเหมือนแตงโมสมองกระเด็นกระจายขณะที่ร่างทรุดลงกับพื้นวิญญาณปีศาจกระหน่ำเป็นระลอกแล้วระลอกเล่าพลังทำลายล้างก็ปลดปล่อยออกมาอีกครั้งโดยไม่ลังเลพลังปีศาจของเขาแปรเปลี่ยนเป็นกำปั้นเหล็กกวาดล้างไปทั่วท้องฟ้าสังหารวิญญาณร้ายทุกตนที่ขวางหน้าณบัดนี้เขาทรงพลังอย่างเหลือเชื่อด้วยพลังฟาดฟันอันทรงพลังเขาเปรียบเสมือนหมาป่าท่ามกลางฝูงแกะฉีกกระชากวิญญาณร้ายทุกตนออกจากการเลือดสาดกระจายในอากาศร่างกายที่แหลกสลายปลิวว่อนไปทั่วเสียงเพลงสังหารดังก้องชินอยู่มองภาพอันน่าจับตามองนี้ความเย็นเยือกแล่นขึ้นในใจหนังศีรษะของเขารู้สึกเสียวซ่านหายใจลำบากพลังทำลายล้างที่ถูกสิ่งนั้นทรงพลังจนน่าสะพรึงกลัววิญญาณร้ายซึ่งปกติผู้เล่นจะล่าได้ยากยิ่งกลับกลายเป็นเหมือนไก่ตัวเล็กๆในมือถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมเขาเป็นปีศาจหรือ ชินอยู่พึมพำอย่างติดขัดก่อนจะเริ่มไออย่างรุนแรงพ่นเลือดออกมาลมหายใจอ่อนแรงลง เขาสิ้นหวังอาการบาดเจ็บของเขารุนแรงเกินไป และความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พลังปีศาจแผ่กระจายไปทั่วแผ่นดิน และการทำลายล้างก็ต่อสู้ด้วยพลังที่เพิ่มพูนขึ้นพลังปีศาจแปรสภาพเป็นมังกรดุร้ายทะยานขึ้นสู่เบื้องบนเลือดของวิญญาณร้ายจะเหือดแห้งเหือดกลายเป็นมัมมี่ ดวงตาบนหน้าผากของเขายิ่งน่าทึ่งราวกับกล้องวงจรปิด 360 องศาที่คอยเฝ้าระวังสภาพแวดล้อมรอบตัวเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าวิญญาณร้ายจะโจมตีจากทิศทางใดเขาก็สามารถตอบโต้ได้ทันที วิญญาณร้ายที่ตายแล้วค่อยๆกองรวมกันเป็นเนินเขาเล็กๆ แอนนิฮิเลชันยืนอยู่บนยอดดวงตาสีดำจ้องมองวิญญาณร้ายเบื้องล่างที่ไม่กล้าเข้าใกล้พลางหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์พลังปีศาจหนาทึบพวยพุ่งผ่านอากาศหมอกดำเลือนหายไปเขาอาบไปด้วยเลือดใบหน้าเปื้อนเลือดราวกับปีศาจไร้เทียมทานเหล่าวิญญาณร้ายต่างหวาดกลัวในสัญชาตญาณนักล่าของเขาต่างหวาดกลัวไม่กล้าก้าวข้ามขอบเขตกลัวว่าจะถูกกำจัดในพริบตาพวกมันค่อยๆถอยร่นและเมื่อถอยร่นไปถึงระยะหนึ่งพวกมันก็รีบวิ่งกลับรังแล้วหนีไปแอนนิฮิเลชันนั่งลงกรอบปีศาจที่ขาดรุ่งริ่งสลายกลายเป็นพลังปีศาจรัศมีอันทรงพลังของเขาเลือนหายไปเผยให้เห็นความรู้สึกโดดเดี่ยวจากระยะไกลดวงตาบนหน้าผากค่อยๆหรี่ลงลวดลายประหลาดบนใบหน้าหายไปความมืดมิดในดวงตาจางหายไปเขากลอกตาขณะล้มลงในกองซากศพพลังปีศาจยังคงแผ่ซ่านปกป้องเขาจากหมอกดำที่คืบคลานเข้ามาลึกเข้าไปในวงในราชาปีศาจเงยหน้าขึ้นมองความมืดมิดไร้ขอบเขตประกายแสงริบหรี่ในดวงตาสีขาวราวหิมะราวกับมองทะลุผ่านความว่างเปล่ารัศมีปีศาจมีสิ่งใดหลุดรอดออกมาจากห้วงนรกปีศาจหรือไม่หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ส่ายหัวและพึมพำกับตัวเองปล่อยให้มันหลุดออกไปโลกกำลังโกลาหลแล้วทำไมไม่ทำให้มันวุ่นวายยิ่งกว่านี้อีกล่ะอีกอย่างมันเป็นแค่ปีศาจระดับต่ำมันจะก่อกบฏได้อย่างไรเขาหัวเราะอย่างเย็นชาและหายตัวไปเฉินอยู่ยืนอยู่บนยอดตึกสูงในเมืองสตาร์ซิตี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกท้องฟ้าลุกเป็นไฟแสงเรืองรองส่องประกายไปทั่วร่างทำให้เขาดูโดดเดี่ยวเล็กน้อยนกนางนวลและนกกระสาบินว่อนไปทั่วท้องฟ้าเหนือเมืองก้องกังวานไปด้วยเสียงร้องอันไพเราะของนกน้อยเมืองร้างเปล่าภาพยนตร์สั้นฉายอยู่บนจอเล็กขนาดยักษ์สุนัขตัวใหญ่หลายตัววิ่งเหยาะๆไปตามถนนที่ทอดยาวดวงตาที่ลึกล้ำของเฉินอยู่เผยให้เห็นความผันผวนของชีวิตกาลเวลาผ่านไปทะเลเหือดแห้งก้อนหินพังทลายเขามองดูดวงอาทิตย์ตกที่ขอบฟ้ารู้สึกถึงความสูญเสียเขามีชีวิตอยู่มานานเกินไปจากพลังหนุ่มสู่ความโหดเหี้ยมในเวลาต่อมาระหว่างทางครอบครัวและมิตรสหายก็ลดน้อยลงจนในที่สุดเขาถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังเป็นเวลาหลายพันปีที่เขาต้องอดทนกับความโหดร้ายของชีวิตจากการไล่ตามเป้าหมายอย่างไร้ยางอายและสูญเสียสิ่งต่างๆมากมายเขาถึงกับรู้สึกไร้สาระจำอายุตัวเองไม่ได้นับตั้งแต่ทำลายผนึกเขาได้มายังเมืองจงซิงพบกับจี้เซียนและเจรจาต่อรองอย่างยุติธรรมกับเขาได้อย่างน่าอัศจรรย์ที่สำคัญที่สุดผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นมีเสน่ห์น่าหลงใหลเขาไม่เคยพบใครที่น่าสนใจเท่านี้มาก่อนพวกเขากระตือรือร้นและปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนพี่น้องเฉินหยูยังคงจำได้ว่าครั้งหนึ่งขณะที่เขาเดินเล่นอยู่ในเมืองมีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเขากอดแขนกันและอวดอาวุธใหม่ของเขาเขายังโอ้อวดอยู่เรื่อยว่าอาวุธของเขาเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งสามารถสังหารเทพเจ้าและพระพุทธเจ้าได้อันที่จริงในสายตาของเฉินหยูมันคือเศษเหล็กแต่เขารู้สึกอย่างอธิบายไม่ถูกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนั้นเป็นความจริงจึงเริ่มพูดคุยกับเขาประสบการณ์นี้ฝังแน่นอยู่ในใจและเขายังคงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนั้นในตอนนั้นถ้าพวกเจ้าตายกันหมดเมืองนี้คงจะร้างผู้คนในอนาคตในเมื่อข้าก็เป็นมนุษย์ข้าก็จะช่วยพวกเจ้าอย่างไม่เต็มใจเฉินอยู่ก้าวเข้าไปในช่องว่างของความว่างเปล่าและขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือที่ราบอันนองเลือดม่านแสงขนาดมหึมาปกคลุมสถานที่นั้นราวกับเปลือกไข่และภายในนั้นมืดมิดอย่างยิ่งรูปแบบนี้น่าสนใจทีเดียวเขาหยิบพิณออกมานั่งอย่างสงบนิ่งกลางอากาศนิ้วเรียวยาวทั้งห้าดีดสายทำนองเพลงก็ดังขึ้นและเบาลงคลื่นเสียงราวกับแสงวาบของดาบและกระบี่ตกลงบนจอฉายแสงและก่อให้เกิดระลอกคลื่นเสียงพิณหยุดลงเฉินอยู่ลูบสายด้วยนิ้วทั้ง10นิ้วและดีดพร้อมกันเสียงพิณอันดังสนั่นหวั่นไหวดังขึ้นอย่างกระทันหันลมและเมฆเปลี่ยนแปลงความว่างเปล่าแตกร้าวจอฉายแสงสั่นไหวอย่างต่อเนื่อง กระดองเต่านี่แข็งจริงๆ สงสัยจังว่าเจ้าจะทนไหวได้อีกกี่ครั้ง ขวดเงินแตกกระเด็นน้ำกระเซ็นออกมาทันที กองทหารม้าเหล็กพุ่งเข้าใส่พร้อมดาบและปืนเฉินหยูบรรเลงโน้ตดนตรีเสียงพิณนั้นเร่าร้อนจนจอฉายแสง ทนไม่ไหวรอยแตกราวกับใยแมงมุมปรากฏขึ้นบนพื้นผิว เมื่อคลื่นเสียงสุดท้ายหายไปหน้าจอแสงก็พังทลายลง เฉินหยูเก็บพิณแล้วจากไปอย่างรวดเร็ว ลบร่องรอยทั้งหมดก่อนจะจากไป ไม่นานราชาปีศาจก็มาถึงที่เดิมหลังจากตามหาตัวคนร้ายอย่างไร้ผล สีหน้าของเขากลับมืดมนลง เขากัดฟันแน่น ใครกัน อย่าให้ข้าจับเจ้าได้ไม่งั้น ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ เฉินหยูกลับไปยังเมืองจงซิงจี้เซียน พบเขาและถามอย่างหัวเสีย ทำไมเจ้าถึงทุบหน้าจอแสง ข้ากำลังทำตามหน้าที่อันธพาล ในเมื่อข้าทำข้อตกลงกับเจ้าไว้ ข้าก็ต้องเป็นอันธพาลฝีมือดีให้ได้มากที่สุด หลังจากหยุดไปครู่หนึ่ง เขารีบเสริมว่า ข้ารู้ว่าเจ้าอยากจะขอบคุณข้า แต่คราวหน้าข้ามีธุระอื่น ต้องทำข้าจะไปเดี๋ยวนี้ พูดจบเขาก็หายตัวไป จี้เซียนตกตะลึงและพูดอย่างโกรธว่า ฉันขอบคุณนายนะ นายทำให้แผนของฉันพังไปฉันยังอยากขอบคุณนายอยู่เลย หัวนายคงติดอยู่ในประตูแน่ๆ แย่ล่ะ บทที่ 143 การหลบหนี เมื่อแสงหายไปแสงสว่างก็ส่องประกายขึ้นสู่ทุ่งราบสีเลือด ผู้เล่นที่รออยู่นอกทุ่งราบรีบส่งการแจ้งเตือนไปยังช่องสัญญาณโลกเพื่อให้ผู้คนข้างในออกมา หมอกดำในทุ่งราบยังคงหนาแน่นเช่นเดิม วิญญาณร้ายก็ลดน้อยลง และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน ผู้เล่นที่เหลือโผล่หัวออกมาจากถ้ำใต้ดิน และเมื่อเห็นว่าวิกฤตการผ่านพ้นไปแล้ว พวกเขาก็คลานออกมาจากถ้ำทีละคน เหตุผลที่พวกเขาหายตัวไปก่อนหน้านี้ก็เพราะพวกเขาซ่อนตัวกันหมด ในเวลานั้นการโจมตีของวิญญาณร้ายนั้นรุนแรงเกินไป การต่อสู้จนตายย่อมนำไปสู่ความตาย หลังจากซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน พวกเขายังได้เรียนรู้วิธีการทำลายล้าง ส่งผู้คนลงไปยังพื้นดินเพื่อล่อสัตว์ประหลาดทีละ2หรือ3ตัว แล้วหลอกล่อให้พวกมันฆ่าพวกมันด้วยกันใต้ดิน แต่แล้ววิญญาณร้ายก็ค่อยๆหายไป ทำให้พวกเขาสับสนครั้งหนึ่ง พวกเขาคิดว่าตัวเองได้กลับบ้านแล้ว แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น วิญญาณร้ายไม่ได้กลับมา และไม่มีใครรู้ว่าพวกมันหายไปไหน หลังจากรอดชีวิตจากภัยพิบัติพวกเขาก็ได้มองเห็นแสงสว่างในที่สุด ผู้เล่นยืนอยู่บนพื้นดินที่เปื้อนเลือด มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแสงสีแดงของดวงอาทิตย์ตกกระทบใบหน้าของพวกเขา และทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะยิ้ม ก็ใช่ในที่สุดกำแพงแสงก็หายไปแล้ว ฉันออกไปได้แล้ว ฉันยังไม่ตาย แถมยังเพิ่มเลเวลได้ถึง5ครั้งด้วย ฉันเปลี่ยนงานได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพรของคุณ ฉันจะจุดธูปให้เมื่อกลับมา ฉันเกือบจะใจสลายหลังจากทนทุกข์ทรมานมาหลายชั่วโมง โชคดีที่การเดินทางครั้งนี้คุ้มค่าฉันเพิ่มเลเวลได้หลายเลเวล ทุกคนไปกันเถอะ ยังไม่สายเกินไปที่จะพูดอะไรตอบกลับ ถ้ากำแพงแสงปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันจะเป็นหายนะ จุดจุดจุด ผู้เล่นรวมตัวกันและเดินออกจากที่ราบไปพร้อมๆกัน เฉินห่าวและฉางเฉียงจื้อจินเห็นข่าวกำแพงแสงถูกทำลาย จึงออกจากรังและกลับขึ้นสู่เบื้องบน หลังจากซ่อนตัวอยู่นานในที่สุดข้าก็ออกจากที่แห่งนี้ได้ ข้าสาบานข้าจะไม่กลับเข้าไปยังที่ราบอันน่าสะพรึงกลัวในยามหมอกดำอีกต่อไป หลังจากซ่อนตัวอยู่นานในที่สุดข้าก็ออกจากที่แห่งนี้ได้ ข้าสาบานข้าจะไม่กลับเข้าไปยังที่ราบอันน่าสะพรึงกลัวในยามหมอกดำอีกต่อไป ฉางเฉียงจื้อจินยืดเอวกระดูกแตกกรอบสีหน้าเจ็บปวดเฉินห่าวไม่ได้อยู่ในอารมณ์เดิมเขาคิดถึงแอนิเมชันผ่านไปกว่า2ชั่วโมงแล้วที่แอนิเมชันแยกทางกับพวกเขา และเขาไม่ได้ส่งข้อความใดๆกลับมาอีกเลย พวกเขาไม่ได้ตอบกลับข้อความ แต่เฉินห่าวกังวลบางทีอาจมีอะไรเกิดขึ้นกับแอนิเมชันบางทีเขาอาจถูกฆ่าตายในสนามรบ หรือถูกขังอยู่ในห้องมืด เสี่ยวหวูเจ้าไปเถอะข้าจะไปหาพี่เหมย เขาพูดอย่างครุ่นคิด หอกยาวจื้อหรูปฏิเสธ ข้าจะไม่ไปไหน ถ้าเจ้าต้องการตามหาเขาไปด้วยกัน ข้าจะหาคนดูแลเจ้าไปตลอดทาง เฉินห่าวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพาเขาออกไปตามหาแอนิเมชันทั้งสองเดินเตร่ไปในความมืดพร้อมกับไฟฉาย พวกเขาไม่มีพิกัดของแอนิเมชันและไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน หลังจากค้นหามานาน พวกเขาก็ยังไม่พบร่องรอยของแอนิเมชันเลย ที่ราบรกร้างอย่างน่าขนลุกราวกับว่ามีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้น หลง หอกจือหรูอดไม่ได้ที่จะสงสัย พี่ฮาว หัวหน้า ไม่พี่เหมยยังมีชีวิตอยู่รายชื่อเพื่อนแสดงว่าเขายังออนไลน์อยู่ ความตายจะบังคับให้เขาออกจากระบบ เฉินห่าวกล่าวอย่างหนักแน่น หลงเฉียงจือหรูก็นึกขึ้นได้ทันที แต่ในเมื่อแอนิเมชันยังไม่ตายเขาไปไหนกันนะ เฉินห่าวส่องไฟฉายไปรอบๆทันใดนั้น แสงก็หยุดลงเขาเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นอย่างช้าๆ และดึงเสื้อผ้าของหลงเฉียงจือหรู เสี่ยววูเจ้าเห็นอะไรตรงนั้น เสียงของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด ขนลุกซู่ไปทั้งตัว หลงเฉียงจื้อหรูมองไปทางแสงนั้น ทันใดนั้นก็ตะโกนว่า พระเจ้าช่วย จากนั้นก็รีบปิดปากและมองไปรอบๆด้วยความตกใจ จุดที่ไฟฉายส่องคือเนินเขาเล็กๆที่เต็มไปด้วยซากศพของวิญญาณชั่วร้าย หากมองใกล้ๆจะเห็นเลือดสีดำไหลออกมาจากซากศพ ราวกับนรกของชูรา ทั้งสองมองหน้ากันแสร้งทำเป็นกล้าหาญแล้วเดินตรงไปยังกองศพกลิ่นเลือดบนใบหน้าทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนและรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยเห็นคนตายมาก่อน แต่พวกเขาไม่เคยเห็นคนตายมากมายขนาดนี้มาก่อน ทั้งสองเดินมาถึงเชิงเขาแห่งซากศพและมองขึ้นไปภูเขาสูงประมาณ 10 เมตร ซากศพกองพะเนินทั้งภายในและภายนอก ยากที่จะจินตนาการได้ว่ามีคนตายไปกี่คนที่นี่หลง เฉียงจื้อชูมองขึ้นไปบนยอดเขาด้วยความช่วยเหลือของลำแสงเขา สามารถมองเห็นลูกบอลก๊าซสีม่วงดำอยู่ตรงนั้น และมีร่างเลือนรางของคนอยู่ในก๊าซนั้น พี่เฮาดูเหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนนั่น เขาพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว เฉินเฮามองดูและอุทานด้วยความประหลาดใจ จริงเหรอ เสี่ยวหวูสายตาท่านดีจริงๆ ไม่ไม่ไม่เราจะทำอย่างไรดี ขึ้นไปดูไหม คนคนนั้นยังไม่ตาย ดูเหมือนจะหมดสติ ในเมื่อท่านพูดอย่างนั้น เราจะรออะไรอยู่ ไปกันเถอะ ทั้งสองปีนขึ้นไปบนภูเขาซากศพและมุ่งหน้าสู่ยอดเขา ในไม่ช้าพวกเขาก็ถึงจุดหมาย เมื่อส่องไฟฉายไปที่ลูกบอลก๊าซ พวกเขาก็ตกตะลึง คนที่อยู่ในลูกบอลก๊าซนั้นคือแอนนิฮิเลชัน โอ้พระเจ้าทำไมคนตัวใหญ่ถึงอยู่ที่นี่ ทำไมเขาถึงหมดสติ หลงเฉียงจือ อาชูรู้สึกสับสนและงุนงงอย่างมาก ตอนนี้อย่าเพิ่งกังวลเรื่องนั้นเลย ไปหาคนคนนั้นก่อน เธอพาเขาออกมาก่อน เธอ ฉันเกรงว่าถ้าเราชักช้าอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ เฉินห่าวเอื้อมมือออกไป แต่ก่อนที่เขาจะได้แตะต้องตัวคนคนนั้น เขาก็ถูกมวลอากาศหยุดไว้ และกระเด็นออกไป โชคดีที่เขาตอบสนองได้ทันไม่งั้นคงตกเขาไปแล้วหลงเฉียง จื่อโถตกใจสุดขีดรีบเข้าไปดึงเฉินห่าวขึ้นมามองมวลอากาศด้วยความสับสน โอ้พระเจ้าเกราะป้องกันในตัวงั้นเหรอ เฉินห่าวเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากไม่กล้าทำอะไรอีก เขาเปิดระบบวิเคราะห์ปรากฏข้อความขึ้นตรงหน้า ชื่อ การทำลายล้างระดับ 40 อาณาจักรกลางไคหยวน สถานะปัจจุบัน ปีศาจ หมายเหตุ พลังปีศาจสามารถถูกยับยั้งได้ด้วยการใช้ลูกปัดขับไล่ปีศาจ หลังจากอ่านเนื้อหาจบเฉินห่าวก็รู้สึกไม่อยากเชื่อพี่ชายเหมยหลงทางไปเสียแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาและเจิ้งฉีห่าวหรานซื้อลูกปัดขับไล่ปีศาจไปเมื่อครั้งที่แล้ว มันถูกใช้เพื่อปราบปรามพลังปีศาจของพวกเขาเปิดห้างสรรพสินค้าค้นหา และพบลูกปัดขับไล่ปีศาจในราคา 500,000 เหรียญเงินต่อเม็ด เขาซื้อไป 2 เม็ดอย่างไม่เต็มใจ เฉินห่าววางลูกปัดขับไล่ปีศาจไว้ข้างๆลูกปัดนั้นเปล่งแสงจางๆพลังปีศาจที่ห่อหุ้มการทำลายล้างก็แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาทันที ด้วยความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เฉินห่าวจึงหยิบไม้ยาวออกมาและจิ้มแอนนิฮิเลชันอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นว่าไม่มีอันตรายใดๆ เขาก็รู้สึกโล่งใจ เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เขาถามพลางแทงหอกเข้าที่ตัวเขาโดยตรง เฉินห่าวพยักหน้าเก็บลูกปัดขับไล่ปีศาจ2 เม็ดที่ซื้อมาไว้ในกระเป๋าของเหยียนเหมยแบกเขาไว้บนหลัง แล้วพูดกับฉางเฉียงจื้อหรูว่ามาช่วยพวกเราหน่อยมัด พวกเราด้วยเชือกไม่งั้นจะลงยาก หลังจากผูกเชือกและพยายามอย่างหนัก ทั้งสองก็แบกเหยียนเหมยลงจากภูเขาข้าเหนื่อยมากพอพี่เหมยตื่นข้าต้องขอค่าชดเชยจากท่านท่านดูผอมมากทำไมท่านถึงหนักขนาดนี้ เฉินห่าวส่งเหยียนเหมยบนหลังให้ฉางเฉียงจื้อหรู ทั้งสองวางแผนจะผลัดกันแบกเหยียนเหมยเพื่อที่จะได้เงินเพิ่มเมื่อเหยียนเหมยตื่น เฉินห่าวเปิดแผนที่และวางแผนทางออกที่สั้นที่สุดอย่างรวดเร็ว ทั้งสองหนีออกจากทุ่งราบอันนองเลือดพร้อมกับแยนนี่โดยไม่หยุดพักแม้แต่วินาทีเดียว จุดจุดจุดบทที่ 144 คุกใต้ดินอันพลุกพล่าน เมื่อพวกเขากลับมาถึงสตาร์ซิตี้ ค่ำคืนก็มาเยือนแล้ว ดวงดาวระยิบระยับระยิบระยับเต็มท้องฟ้าราวกับม้วนกระดาษดาวที่กำลังคลี่คลาย เป็นภาพที่งดงามอย่างแท้จริง โอ้พระเจ้าในที่สุดข้าก็กลับมาแล้ว เฉินห่าวทรุดตัวลงกับพื้นเหงื่อท่วม ตัวเขาแทงหอกใส่หยานเหมยวางเขาลง แล้วพิงกำแพงเขาหยิบขวดน้ำแร่ออกมาดื่มสองอึกในที่สุด เขาก็รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย พี่ห่าวเราจะทำยังไงกับหัวหน้าดี เขายังหมดสติอยู่ เราต้องหาวิธีปลุกเขา เขาพูดกับเฉินห่าว เฉินห่าวโบกมือ ไม่ต้องตกใจง่ายๆเลย ไม่มีปัญหาอะไรในโลกนี้ที่เงินแก้ไม่ได้ ถ้ามีก็แค่หมายความว่าเจ้าไม่มีเงิน เขากัดฟันแล้วซื้อยาบำรุงเลือดจากห้างสรรพสินค้า เขายัดมันเข้าปากแยนามี่อย่างไม่เต็มใจ พึมพำว่า ฉันเสียเงินไปเยอะที่ช่วยเธอไว้ครั้งนี้ เธอต้องชดเชยให้ฉันเมื่อตื่น หลังจากป้อนยาเสร็จทั้งสองก็จ้องมองแยนมี่ด้วยความคาดหวัง รอคอยให้เขาตื่นแสงอ่อนๆส่องออกมาจากร่างของแอนิเมชันห่อหุ้มเขาไว้ขนตายาวของเขาพลิ้วไหว และเขาก็ค่อยๆตื่นขึ้นมา ที่นี่ที่ไหน ดวงตาของเขาพร่ามัวมึนงงราวกับถูกตีด้วยไม้เบสบอล แต่ยังไม่ฟื้นคืนสติ เมื่อเห็นแอนิเมชันตื่นขึ้นชายสองคนที่รออยู่ก็ยิ้มร่าด้วยความดีใจ เฉินฮาวรีบพูดขึ้นว่าพี่เหมยในที่สุดเจ้าก็ตื่นแล้ว เจ้าไม่รู้หรือว่าข้ากับเสี่ยวหวูทำเพื่อเจ้ามามากเพียงใด เขาพึมพำอยู่ตลอดเวลาแซงทำเป็นเหยื่ออวดอ้างเรื่องที่เขาปีนภูเขาดาบพุ่งทะยานลงสู่ทะเลเพลิงฝ่าฟันกองทัพใหญ่เพียงลำพัง และกวาดล้างกองทัพวิญญาณร้ายไปมากมายกระนั้นคำอวดอ้างทั้งหมดของเขาล้วนเกินจริงแอนิเมชันปวดหัวลูบขมับแล้วพูดเบาๆว่าข้ามีความทรงจำตั้งแต่ก่อนที่ข้าจะโคม่าเฉินห่าวพูดไม่ออกใบหน้าเต็มไปด้วยความอับอายหอกแทงทะลุใบหน้าเขาหัวเราะลั่นเสียงตบหน้าดังสนั่นข้าหมดสติไปนานแค่ไหนแล้วแอนิเมชันถามเฉินห่าวส่ายหัวข้าจะไปรู้ได้อย่างไร เจ้าหมดสติไปแล้วตอนที่พวกเราไปช่วยเจ้าเจ้าไม่รู้หรอก เจ้านอนอยู่บนภูเขาซากศพแม่น้ำโลหิต มันน่าสะพรึงกลัวจริงๆแอนนิฮิเลชันเงียบไปรู้ว่าเขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าภูเขาซากศพขึ้นมา เขาถูกสิงสู่ แท้จริงแล้วเมื่อถูกสิงสู่เขามีสติสัมปชัญญะ แต่สติสัมปชัญญะไม่อาจควบคุมร่างกายได้ มันทำได้เพียงเป็นผู้สังเกตการณ์ขณะที่ร่างกายของเขาถูกครอบงำด้วยความคิดชั่วร้าย เขาถอนหายใจและเหลือบมองลูกปัดขับไล่ปีศาจในกระเป๋าจำนวนลูกปัดเพิ่มขึ้นจาก 2 เป็น 4 แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงธรรมชาติปีศาจที่กำลังคุกรุ่นอยู่ภายใน แบบนี้ไม่ได้ผลหรอก ลูกปัดขับไล่ปีศาจทำได้แค่ปราบปรามธรรมชาติ ปีศาจไม่ใช่กำจัด มันข้าต้องหาวิธีจัดการกับมันไม่เช่นนั้น เมื่อเวลาผ่านไปพลังปีศาจของข้าจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแอนนิฮิเลชันคิด พลังปีศาจจะเติบโตต่อไป ถ้ากำจัดมันไม่ได้ ไม่ว่าจะทำยังไง สุดท้ายก็จะกลายเป็นปีศาจ โอ้ไอ้เจ้าแผนการโง่เง่านั่นมันบ้าไปแล้ว หน้าจอแสงทุ่งโลหิตโผล่มาอีกแล้ว แผนที่ก็โดนบล็อก เราจะไปสร้าง monster ที่ไหนต่อดีล่ะ เฉินห่าวเช็คช่องสัญญาณโลก และตกใจเมื่อรู้ว่าทุ่งราบถูกบล็อกอีกครั้ง พี่ห่าวข้าเห็นคนบอกว่าจำนวนคนเข้า dungeon อเวจีปีศาจไม่จำกัด ข้าตรวจสอบเองแล้ว และมันก็จริง หลงหอกสเตรทอินพูดต่อเฉินห่าว เลิกคิ้วขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราจะสร้าง dungeon ได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เหรอ หลงหอกสเตรทอินพอยักหน้าอย่างไม่ยอมแพ้ ไม่มีทาง อเวจีปีศาจมันยากขนาดนี้เราจะตายกันหมดเหรอ เฉินห่าวหน้าสลดลงและถอนหายใจแอนิเมชันฟังบทสนทนาของทั้งสองคนเงียบๆก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วพูดกับเฉินห่าวว่าอะไรนะนายกลัวเหรอ นายเพิ่งบอกว่าตัวเองเจ๋งไม่ใช่เหรอ เฉินห่าวพ่นลมหายใจออกมาเบาๆ แล้วใช้นิ้วจิ้มหน้าอกตัวเองพลางพูดว่าชาตินี้ฉันกลัวเหรอ ชาตินี้ฉันห่วงนายนะ กลัวนายจะตายเปล่าๆ สายตาของเขาจับจ้องไปที่แอนิเมชันและเมื่อเขากำลังจะพูดอะไรออกไป ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นทันที และอุทานออกมาว่า บ้าเอ๋ย พี่เหมยนายเลเวล 40 แล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นชางเฉียงจื้อหรูก็รีบมองไปที่แอนิเมชันเมื่อเลเวล 40 ปรากฏขึ้นในโปรไฟล์ตัวละคร เขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆ น่ากลัวจังแอนิเมชันตะลึงไปครู่หนึ่ง และเมื่อเห็นว่าเลเวลของเขากลายเป็นเลเวล 40 จริงๆ หัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นเล็กน้อย คงเป็นเพราะข้าถูกปีศาจเข้าสิง และฆ่าวิญญาณร้ายไปเป็นจำนวนมาก แถมยังได้รับค่าประสบการณ์มหาศาลอีกต่างหากเลเวลของข้าถึงเพิ่มขึ้นขนาดนี้ เขาไม่รู้ว่าวิญญาณร้ายที่ถูกปีศาจเข้าสิงฆ่าไปกี่ตน รู้เพียงว่าศพเหล่านั้นกองพะเนินสูงหลายสิบเมตร เฉินห่าวฟื้น จากอาการตกใจและประกาศอย่างเร่าร้อนว่าไปคุกใต้ดินกันเถอะ ตอนนี้พี่เหมยเลเวล 40 แล้ว ข้าจะฆ่าทุกคนที่ข้าเจอข้าไม่กลัวสิ่งใด พูดจบทั้งสามก็เข้าสู่ห้วงนรก ปีศาจแสงจันทร์สีแดงสดลอยเด่นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ลมหนาวพัดผ่านอากาศอบอ้าวอบอวลไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าอันรุนแรง ดินแดนนรกร้างว่างเปล่าไร้ชีวิตชีวาภูเขาที่แห้งแล้งราวกับมีของเหลวสีดำไหลริน เมื่อกลับมาสู่สภาพแวดล้อมที่ไม่ได้เห็นมาหลายวัน ทั้งสามรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย โดยเฉพาะอากาศที่สกปรกจนแทบจะคลื่นไส้ เฉินห่าวมองไปรอบๆ มีผู้เล่นมากมายมากกว่าครั้งที่แล้วหลายเท่าบรรยากาศคึกคัก คนเยอะจัง เราเข้าไปใน Crimson Plain ไม่ได้งั้น พวกเขามาที่นี่เพื่อฟาร์ม dungeon กันหมดเหรอ หลงเฉียงจื้อ จินอุทานเฉินห่าวเยาะเย้ย ตัวเลขไม่สำคัญหรอกอเวจีปีศาจให้ความสำคัญกับเลเวลและความแข็งแกร่ง มอนสเตอร์ที่นี่เริ่มต้นที่เลเวล 30 และพวกมันทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แข็งแกร่งกว่าวิญญาณร้ายในระดับเดียวกันเสียอีก เขานึกถึงประสบการณ์ครั้งสุดท้ายกับการทำลายล้างในอเวจีปีศาจ อเวจีปีศาจอยู่ที่เลเวล 30 ส่วนเขาอยู่ที่เลเวล 25 ทั้งสองร่วมมือกัน แต่กลับเกือบถูกมอนสเตอร์เลเวล 31 ฆ่าตาย มันช่างไร้สาระสิ้นดี หลงเฉียงจื้อโถตกตะลึง และพูดว่า ถ้าเจ้าพูดแบบนั้น ข้าจะฆ่าตัวตายด้วยการมาที่นี่ไม่ใช่หรือ ข้าแค่เลเวล 19 ใจเย็นใจเย็นไว้เถอะที่นี่เรามีบอสเลเวล 40 อยู่ไม่ใช่เหรอ ต่อให้ฟ้าถล่มลงมา เราก็โดนคนตัวสูงฉุดไว้ได้ เราชนะได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เฉินห่าว ยิ้มให้เหยียนมี่เห ยียนมี่เหลือบมองเขาอย่างดูถูก เหยียดหยามพลางพูดว่า แกดูเหมือนหมาโง่ๆเลย เขาเดินต่อไปข้างหน้าเฉินห่าวเดินตามเขาไปอย่างหัวเสีย คอยกวนใจเขาเรื่องเงิน ระหว่างทาง ทั้งสามได้เห็นการต่อสู้มากมาย ผู้เล่นหลายคนรวมทีมกันเพื่อล้อมโจมตีมอนสเตอร์ในอเวจีปีศาจ แต่บ่อยครั้งที่พวกมันพ่ายแพ้มากกว่าชนะ มอนสเตอร์เหล่านี้ทรงพลังอย่าง ยิ่งยวดมีสติปัญญาเหนือกว่ามอนสเตอร์ทั่วไป ผู้เล่นต่อสู้กันอย่างดุเดือดในตอนแรกแต่ถูกตีจนตายอย่างรวดเร็ว และต้องหนีเอาชีวิตรอด ยิ่งไปกว่านั้น ระหว่างทางทั้งสามยังได้พบกับนกยักษ์ปีกของมันกางออกปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ด้วยการกระพือปีกมันพัดพาทุกสิ่งไปในพายุหมุนพลังของมันรุนแรง จนพวกเขาตัวสั่นด้วยความกลัว หายใจไม่ออก ฉันอยากกลับไปฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปนี่มันที่สำหรับมนุษย์หรือไง หลงเฉียงจื้อหลัวพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เฉินห่าวตบหัวเขาอย่างโกรธจัด ช่วยทำตัวแมนๆหน่อยได้ไหม แค่ทำแบบนี้ก็กลัวแล้วเลิกยุ่งกับฉันไปเลยดีกว่า ขาของเขาสั่นระริกขณะพูด เงียบสิ มีอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เหยียนเหมยพูดขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงต่ำทุ้มต่ำ ชายทั้งสองปิดปากเงียบและมองไปเห็นสัตว์ประหลาดรูปร่างประหลาดกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขา บทที่ 145 สัตว์ร้ายกินวิญญาณ ตัวไม่ใหญ่นักสูงเพียงประมาณ 1.23 เมตร ลำตัวเป็นสีฟ้าอมเขียวดวงตาขนาดเท่าเมล็ดถั่วเหลืองเบิกกว้าง ใบหน้าไร้อารมณ์ให้ความรู้สึกขี้เกียจเล็กน้อย มันไม่มีขาลอยอยู่กลางอากาศราวกับเมฆ คล้ายกับวิญญาณร้ายแห่งหุบเขาริฟแห่งที่ราบแดงก่ำทำไมเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ถึงทำให้ข้ารู้สึกว่าไม่ฉลาดนัก มันก็แค่โง่และน่ารักเท่านั้นเอง พี่ห้าวท่านคิดว่ายังไง หลงเฉียงจื้อจินพูดเสียงเบาเฉินห้าวเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดและกล่าวว่าข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นๆไม่ได้ดุร้ายเท่าบางทีข้าอาจจะจับมันมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ความคิดเรื่องสัตว์เลี้ยงทำให้นึกถึงเด็กคนหนึ่งที่ชอบอมยิ้มหลงฟ้านหลงฟ้านเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยากจนจนไม่มีอะไรนอกจากเงินทองเขายังเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวในเกมจนถึงตอนนี้และเขาก็มีนิสัยดีมากทุกครั้งที่เจอเฉินห่าวเฉินห่าวก็ไม่ได้ที่จะหยิกแก้มอ้วนๆของเขาและซื้ออมยิ้มอันโปรดให้ภูมิหลังของหลงฟ้านนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อและเขามักจะโอ้อวดว่าข้าคือโอรสศักดิ์สิทธิ์และพ่อของข้าเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแห่งทะเลอันไร้ที่สิ้นสุดเฉินห่าวไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่และมักจะทำเป็นเล่นๆพี่ห่าวตื่นสิเจ้าฝันถึงสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลองสแกนระบบดูสิเดี๋ยวเจ้าก็กลัวตายหลงเฉียงจื้อโถแต่เบาๆที่เฉินห่าวซึ่งกำลังฟุ้งซ่านดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวเฉินห่าวสัตว์อสูรกลืนวิญญาณระดับ 35 รูปลักษณ์ภายนอกไร้พิษภัยซ่อนใบหน้าอันโหดเหี้ยมมันชอบกลืนกินพลังวิญญาณและบรรจุหินรวบรวมวิญญาณซึ่งสามารถใช้เพื่อเพิ่มเลเวลได้การขายในร้านค้าจะได้รับคริสตัลวิญญาณ10 อันเมื่อเห็นคำอธิบายเฉินห่าวก็เบิกตากว้างดวงตาที่เป็นประกายวาววับด้วยความตื่นเต้นหินรวบรวมวิญญาณสามารถเพิ่มเลเวลได้โหนี่มันอัญมณีชัดๆหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งเขาก็เสริมว่าการขายในร้านค้าจะได้รับคริสตัลวิญญาณ10 อันซึ่งมีมูลค่า5 ล้านหยวนเจ๋งมากเขาชักดาบใหญ่ออกมาและกำลังจะพุ่งเข้าโจมตีสัตว์อสูรกลืนวิญญาณหอกยาวรีบเข้ามาห้ามเขาไว้ทันทีพร้อมกับพูดว่าพี่ห่าวเจ้าบ้าไปแล้วหรือเจ้าไม่เห็นหรือว่ามันเลเวล35เจ้าแค่25เลเวลต่ำกว่า10เลเวลเต็มๆเจ้าจะตายหรือตอนแรกเขารู้สึกถูกล่อลวงด้วยคำอธิบายของระบบแต่ความคิดถึงเลเวล35ที่น่าสะพรึงกลัวก็ทำให้จิตใจของเขาหดหู่ลงเฉินห่าวระงับความตื่นเต้นไว้แล้วมองหยานเหมยด้วยสีหน้าร้อนเผาพลางกล่าวว่าพี่หยานเหมยถ้าพวกเราหยานเหมยมีเลเวล40คงจะมีเพียงความช่วยเหลือจากเขาเท่านั้นที่จะเอาชนะอสูรกลืนวิญญาณได้สีหน้าของเฉินห่าวแข็งค้างพูดตะกุกตะกักนั่นไม่ดีข้าคงตายทันทีถ้าไปคนเดียวหยานเหมยหรี่ตามองค์เขาแล้วยิ้มเจ้ากลัวอะไรบอกให้เสี่ยวหวูไปด้วยข้าจะจัดการทีหลังไม่ต้องห่วงเฉินห่าวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตั้งสติแล้วกัดฟันแน่นไปกันเถอะเสี่ยวหวูไปกันเถอะเขาคว้าหอกยาวจื่อหรูที่กำลังตื่นตระหนกแล้วถือดาบในมือเดินไปหาอสูรกลืนวิญญาณสัตว์อสูรกลืนวิญญาณเมื่อเห็นพวกเขาทั้งสองก็ดูถูกเหยียดหยามลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศอย่างเกียจคร้านพี่เฮาข้าว่าเราควรจะลืมมันไปเสียข้าเพิ่งรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ในทุ่งโลหิตข้าไม่อยากเสียชีวิตที่นี่จื่ออยู่หอกยาวกล่าวอย่างลังเลนักรบที่แท้จริงย่อมกล้าเผชิญหน้ากับการนองเลือดมันเป็นแค่สัตว์อสูรกินวิญญาณไม่ใช่หรือดูจากรูปร่างอันน่าสะพรึงกลัวของมันสิเห็นได้ชัดว่ามันกำลังป่วยเป็นโรคไตเขาจ้องมองสัตว์อสูรกินวิญญาณด้วยสายตาดุร้ายลากดาบใหญ่ในมือขวาไปข้างหน้าดาบกระทบพื้นก่อประกายไฟสว่างวาบเขาเร่งฝีเท้าขึ้นอย่างรวดเร็วและในไม่กี่ลมหายใจเขาก็อยู่ตรงหน้าสัตว์อสูรกินวิญญาณนั้นเขาตะโกนเสียงกระทบกันดังชัดเจนและสีหน้าของเฉินห่าวก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแขนของเขาชาไปหมดจากแรงถีบกลับเขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยสัตว์ร้ายกินวิญญาณยกเปลือกตาขึ้นก่อนจะเบือนสายตาหนียังคงเหม่อลอยต่อไปโดยไม่แม้แต่จะโต้กลับเฉินห่าวชะงักค้างความโกรธพลุ่งพล่านออกมาจากใจเขาเห็นแววตาเหยียดหยามและเยาะเย้ยถากถางในแววตาของสัตว์ร้ายผมของเขาลุกตั้งชันด้วยความโกรธเขายกดาบใหญ่ขึ้นเหนือศีรษะรวบรวมพลังวิญญาณและฟาดดาบลงมาด้วยพลังทั้งหมดเมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีประกายแห่งความโลภก็ฉายว่าผ่านดวงตาทึมๆของสัตว์ร้ายกินวิญญาณมันอ้าปากและดูดอย่างแรงทำให้เงาดาบมหึมาสลายหายไปดาบใหญ่พุ่งเข้าใส่สัตว์ร้ายกินวิญญาณโดยไม่สร้างความเสียหายใดๆสัตว์ร้ายกินวิญญาณเรอลูบท้องกลมๆด้วยมือเล็กๆอ้วนกลมของมันพลหอกที่ยืนอยู่ข้างๆตกตะลึงสัตว์ร้ายกินวิญญาณตัวนี้อารมณ์ดีเสียจริงแม้แต่ตอนโดนโจมตีก็ยังไม่ยอมสู้กลับเลยระบบคงโกหกแน่ๆเขาเหลือบมองเฉินห่าวครู่หนึ่งแล้วรีบวิ่งไปดึงเฉินห่าวขึ้นจากพื้นพลางพูดว่าพี่ห่าวท่านโอเคไหม เฉินห่าวผลักเขาออกไปสีหน้าเศร้าสร้อยและขุ่นเคืองเล็กน้อยอย่ามาแตะต้องข้าปล่อยข้าไว้คนเดียวเขารู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถทำร้ายสิ่งมีชีวิตที่เกียจคร้านได้น่าเสียดายจริงๆศรสีทองพุ่งผ่านอากาศอย่างรวดเร็วพุ่งทะลุปากของสัตว์ร้ายกินวิญญาณเลือดสาดกระจายสัตว์ร้ายกินวิญญาณถูกพัดหายไปการทำลายล้างปรากฏขึ้นพร้อมกับธนูขนาดใหญ่ในมือรัศมีแห่งการสังหารก้าวเข้าใกล้สัตว์ร้ายกินวิญญาณทีละก้าวสัตว์กินวิญญาณคำรามด้วยความเจ็บปวดกลิ้งตัวลงบนพื้นปากแหว่งไปครึ่งหนึ่งเจ้าชอบดูดซับพลังวิญญาณงั้นหรือข้าจะทุบปากเจ้าให้อ้าแล้วดูว่าเจ้าจะดูดซับมันได้อย่างไรใบหน้าของแอนนิฮิเลชันปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งดวงตาข้างหนึ่งค่อยๆจมลงสู่ความมืดมิดพลังกดขี่อันทรงพลังแผ่ซ่านออกมาจากร่างของมันอย่างกระทันหันสัตว์กินวิญญาณลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบากเลือดอาบแก้มและถูกบังคับให้ต่อสู้กลับแปลงร่างเป็นลูกบอลแสงพุ่งเข้าใส่แอนนิฮิเลชันแอนนิฮิเลชันเยาะเย้ยชักดาบสั้นออกจากฝักป้องกันการโจมตีของสัตว์กินวิญญาณได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาเตะมันออกไปชักอาวุธออกมาและยิงธนูอีกดอกสัตว์กินวิญญาณกลิ้งไปมาหลายครั้งก่อนจะหยุดนิ่งจิตใจหมุนติ้วก่อนจะฟื้นขึ้นมามันรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ท้องและกรีดร้องออกมาแอนนิฮิเลชันยิ้มอย่างกระหายเลือดและความมืดก็เริ่มเข้าครอบงำดวงตาอีกข้างของมันแผลเป็นบนหน้าผากแตกร้าวเฉินห่าวและหลงเฉียงจื้อหรูรู้สึกถึงความผิดปกติจึงรีบคว้าแอนนิฮิเลชันยัดลูกปัดขับไล่ปีศาจอีก2เม็ดลงในกระเป๋าร่างกายของแอนิเมชันสั่นสะท้านความมืดในดวงตาของเขาจางหายไปราวกับสายน้ำแผลเป็นบนหน้าผากของเขาปิดลงอีกครั้งสติของเขากลับคืนสู่ความแจ่มใสพี่เหมยเจ้าเกือบจะคลุ้มคลั่งอีกแล้วเฉินห่าวโพล่งออกมาแอนิเมชันขมวดคิ้วใบหน้าซีดเผือดเขาเงียบกริบเงยหน้ามองอสูรกินวิญญาณที่บาดเจ็บอยู่ไม่ไกลขณะที่ทั้งสามเดินเข้ามาใกล้พวกเขาเห็นลมหายใจของอสูรกินวิญญาณอ่อนแรงลงท้องของมันถูกลูกธนูแทงจนเลือดออกอย่างมากมายดวงตาของมันเต็มไปด้วยความกลัวน้ำตาเอ่อคลอเฉินห่าวรู้สึกลังเลอย่างประหลาดเพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขาคือผู้เริ่มการโจมตีตั้งแต่แรกอสูรกินวิญญาณไม่เคยโจมตีแถมยังเมินเฉยการคุกคามของมันด้วยซ้ำข้าคิดว่าเราควรลืมมันไปซะมาเป็นนักบุญสักครั้งเถอะข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันมันร้องไห้ข้าทำไม่ได้หรอกแอนิเมชันย่อตัวลงดึงลูกศรของอสูรกินวิญญาณออกมาแล้วหยิบยาเม็ดเติมเลือดออกมายัดเข้าปากอสูรกินวิญญาณพยายามขัดขืนแต่โชคร้ายที่บาดแผลของมันรุนแรงเกินไปมันขยับไม่ได้เมื่อน้ำอมฤตเข้าสู่ร่างมันรู้สึกราวกับวิญญาณถูกตราตรึงด้วยอะไรบางอย่างแล้วร่างที่แหลกสลายของมันก็หายดีภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของชายทั้งสองแอนิเมชันหันหลังกลับและจากไป